สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์ม บุรีรัมย์นะครับหรือว่าก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่ง โดยผมผู้ใหญ่ Kaichon นะครับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิม วันนี้มาเสียงค่อนข้างเพี้ยนนะครับ มีอาการไข้หวัดแล้วก็ ไออย่างหนักนะครับมีอาการคันคอ เจ็บคอนะครับ ไอจนเจ็บหน้าอกไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดคุยกับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านได้นานเท่าไหร่เนาะ ก็จะเอาเต็มที่ด้วยกันก็แล้วกันนะครับ วันนี้ที่ พบปะพูดคุยกันนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงนะฮะ เพื่อนพ้องน้องพี่ FC ของเรานะครับที่ อยากจะได้ไก่นะครับที่ ขอแบ่งไก่ ผมก็พยายาม ย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลานะครับก่อนที่จะสั่งไก่ก่อนที่จะ ซื้อไก่จากค่ายจากซุ้มจากฟาร์มไหนนะครับขอให้ท่านให้ดูให้ดี นะติดตามดูเพจ ติดตามดู Facebook หรือกลุ่มไลน์นะครับ ให้มันชัดเจน หรือเบอร์โทรที่พูดคุยกันนะครับให้มันชัดนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ นะฮะ เพราะว่าได้มีพี่น้อง FC เรานะครับทางปากใต้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่จังหวัดพังงาหรือเปล่าเมื่อวานที่โทรมานะ ทั้ง สามีทั้งภรรยานะครับก็โทรมาแล้วก็พูดคุยนะ บอกกล่าวกันนะครับว่าได้ สั่งไก่นะครับ จากอีก เฟซหนึ่งนะครับซึ่งเข้าใจว่าเป็นเฟซของทางซุ้มเรานะครับซึ่ง ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เฟซของทางซุ้มเรานะครับก็ตกลงกัน ซื้อไก่หนุ่มนะครับ2ตัวนะฮะ ราคารวมส่งนี่ 6,000 แล้วก็จองลูกไก่อีกคู่หนึ่ง500ก็โอนไป 6,500 นะ ผ่านไป 2-3 วันก็ยังไม่เห็นส่งไก่มาให้นะครับ ทวงถามไปทางโน้นทางโน้นก็บอกว่าต้องส่งค่า ต้องโอนค่าส่ง ให้อีกเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท นะฮะ ทั้งที่ในเงื่อนไขก็ได้พูดคุยกันแล้วว่ารวมส่ง 6,000 ก็ยังไม่ได้ไก่นะครับก็เลยโทรมานะด้วยความที่ อยากจะสอบถาม ซึ่งความเข้าใจนะครับของสองท่านนั้นนะครับนึกว่าเป็นเรา นะครับซึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรานะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรานะ ผมก็มีโอกาสได้ซักถามนะครับพูดคุยนะครับ อยู่นานนะครับสงสารก็สงสาร นะครับ ถามว่าบัญชีนี่เป็นบัญชีอะไร ธนาคารไหนชื่อบัญชีอะไร นะครับก็บอกมาหมดนะ ก็บอกมาหมดนะครับว่าชื่อธนาคารนี้บัญชีนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่บัญชีของทางซุ้มเรานะครับ ปกติแล้วผมก็จะใช้บัญชีชื่อผมนะครับกับชื่อลูกชาย นะสองคนเท่านั้นนะครับไม่มีบัญชีอื่น นะของลูกชายก็นานๆนะครับจะใช้ทีนะครับ ส่วนมากก็จะใช้ของผู้ใหญ่นี่แหละเป็นหลัก นะครับ ก็ โดนไปนะ 6,500 นะครับยังไม่ได้ไก่เลยนะครับ เป็น ไก่สายพันธุ์พม่าที่น่าจะเช็คแววเห็นแล้วนะครับเข้าใจว่าเป็นซุ้มเรานะครับ จริงๆไม่ได้เป็นซุ้มเรานะฮะไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าได้โทรศัพท์คุยกันยังไงฮะกับ ทางซุ้มที่ ขอแบ่งปันกันนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็น่าจะไม่ได้ไก่ ก็เลย โทรมานะฮะสุดท้ายแล้วก็ค้นหาเบอร์ของซุ้มเรานะครับซึ่งก็มีเบอร์เดียวนะครับ093 452 3359นะครับโทรมาหาผม พอได้ยินเสียงผม <laughs> คุณพ่อที่ เสียงพ่อเหมือนเสียงใน YouTube เลยก็คนเดียวกันนะครับ ก็เหมือนเสียงใน YouTube นะ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าทางน้องนะสองคนเนี่ยนะครับทางสามีกับ ภรรยาซึ่งน่าสงสารมากนะครับ กว่าที่จะ เก็บเงินเก็บทองได้จะซื้อไก่สักตัวหนึ่งสักคู่หนึ่งอย่างนี้นะฮะก็มาโดนไม่ได้ไก่นะฮะแถมจะให้ส่งค่า โอนค่าส่งไปให้อีก ผมก็ว่าโอน่าจะโดนแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นเรานะเข้าใจว่าเป็นก้องเจริญฟาร์มเรานะครับจริงๆไม่ใช่ นะ ของผมเนี่ยซุ้มเรานะครับ ถ้าหากว่า จะส่งไก่ให้ลูกค้านะครับจะส่งรูปส่งอะไรให้ดูนี่นะครับ นะ จะส่งไก่ให้ดูนะครับไก่ตัวไหนที่จะแบ่งออกนะฮะ ก็จะต้องถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปก็จะต้องมีชื่อป้ายนะฮะชื่อป้ายอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยก้องเจริญฟาร์มที่ กลับหลังนะว่าผม ถ่ายกล้องหน้าเนาะมันก็จะกลับนะครับ ซุ้มก้องเจริญฟาร์ม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ่ายก็จะถ่ายหน้าป้ายนี้แหละนะฮะ แล้วก็คนที่จับไก่นะครับคนที่ยืนจับไก่ปกติก็จะเป็นผมนะครับ บางทีก็ให้หลานชาย ถ่ายให้มั่งนะครับบางทีก็เจ้าลูกชายเจ้ากล้องนะครับเป็นคนถ่าย ไม่ใช่รูปผมก็จะเป็นรูปเจ้ากล้องนะครับสองคนซึ่งถ่ายอยู่หน้าป้าย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็เป็นเครื่องการันตีว่า จะเป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับ ส่วนไก่ที่ไม่ได้อยู่หน้าป้ายนี่นะฮะ ไม่ได้ถ่ายอยู่หน้าป้ายนะครับไม่ได้มีหน้าตาของเราเนี่ยนะครับเราก็ไม่อาจที่จะการันตีได้ นะครับก็เลย บอกให้ น้องเนี่ยลองทักไปดูนะครับลองทักไปลองทักลองถามลองทวงไปดูนะครับ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็คงจะต้องพึ่งนะฮะระบบ เขาเรียกอะไรอ่ะก็ต้อง พึ่งระบบความยุติธรรมของทางกฎหมาย ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะสงสารก็สงสารนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะฮะ เพียงแต่แนะนำว่าครั้งต่อไปนะครับถ้าจะซื้อไก่ถ้าจะอะไรยังไงก็ ดูซุ้มดูฟาร์มติดตามดูเฟซนะครับดูเยอะๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นกลุ่มไลน์ของซุ้มนั้นฟาร์มนั้นหรือไม่ก็เบอร์โทร คุยกันในเป็นจาลักษณะนะครับการที่จะถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยมันมีตัวอะไรที่มันการันตี ยืนยันว่าเป็นตัวตนของซุ้มของฟาร์มนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวนะฮะ ของบางซุ้มนะครับ ซึ่งฉวยโอกาสนะครับเอาเปรียบ พี่น้อง คนที่ชื่นชอบในกีฬา Kaichon นะครับ ซึ่งเป็น กลุ่มคนที่ทำให้ วงการ Kaichon ของเรานี่เสียหายนะฮะไม่น่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น แบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ ไม่น่าจะคิดเอาเปรียบกันนะฮะ เพราะว่า น้องนุ่ง FC นะครับหรือว่าคนที่จะขอแบ่งปันไก่จากเราไปนะครับกว่าจะได้เงินแต่ละบาท กว่าจะสะสมได้แต่ละ10แต่ละร้อยนะครับ อันนี้หลักพันนะฮะหลักพันแล้วก็พันหลายๆพันด้วยนะครับ นะฮะ โอ้โหกว่าจะได้นะครับต้องใช้เวลา ต้องอดตลับขับตะนอยต้องลำบากขนาดไหนกว่าจะได้เงินมานะครับ เงินมาโอนให้ท่าน แล้วก็ไม่ได้ไก่นะฮะ โอ้น่าสงสารมากเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ทักมากลางคืนเลยนะครับเอาเฟซใหม่ทักมาหาผมตอน ผมก็หลับไปแล้วครับพอได้ยินเสียงนะครับก็ ก็ยังไม่ได้ดูนะครับโทรศัพท์มาอีกกลางคืนนะครับถึงได้รับเป็นเพื่อนกันเมื่อคืนนะน่าเห็นใจมากน่าสงสารมากเลย นะครับเสียเงินแล้วก็ไม่ได้ไก่ นะถ้ามันได้ไก่มานะเช็คดูนะครับถ้ามันผ่านไม่ผ่านนะครับมันเตะดูเก่งไม่เก่งอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับโดยเฉพาะยิ่งการจองลูกไก่ <coughs> ซึ่งเป็นลูกไก่เล็กนะครับซึ่งเราจินตนาการคาดว่ามันน่าจะเก่ง แต่มันอาจจะมีบางตัวที่หลุดไม่เก่งอันนี้เราก็ไม่ว่ากันขอให้มันได้ไก่นะครับแต่อันนี้โอนตังไปแล้วไม่ได้ไก่นะครับ ทำให้มันความรู้สึกดีๆนะครับของบางคนนะครับที่อุตส่าห์เสียสละ นะครับเงินทองที่มีอยู่เนี่ยโอนให้ก่อนในความไว้วางใจนะโอนให้แล้วก็ไม่ได้ตังค์ นะครับผมเคยโดนมานะฮะเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ โดนมาตั้งหลายเคสนะครับ โอนไปซื้อพม่าแถวภาคเหนือ ก็ไม่ได้ไก่นะครับจนเรื่องถึงโรงพักนะฮะกว่าจะได้ตังค์คืน แถมซื้อซุ้มใหญ่ๆแถวอีสานเรานะครับ นะคุยกันเห็นคลิปนะตัวนี้นะครับ โอนตังไปนะครับพอส่งมาส่งเป็นอีกตัวหนึ่งมานะ ได้ส่งไปคืนไม่งั้นจะประจานอ้าวส่งตังมาให้เราคืนนะครั้งที่สองก็ลองดูอีก เจอเหมือนกันสองครั้งเลยนะครับซุ้มเดี่ยวเป็นซุ้มใหญ่ด้วยนะครับ แต่อีสานผมไม่บอกซุ้มนะครับ นะโดนไปสองครั้งเลยนะฮะซึ่ง ไก่คนละตัว นะ ตัวนี้เตะนะครับสีมันเป็นอย่างนี้นะครับแต่ส่งอีกตัวมานะครับรอยมันก็ไม่ถูกนะครับ ตัวมันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว เราคนเล่นไก่นะครับมันหลอกกันไม่ได้นะครับ แค่เห็นชนเนี่ย ในสังเวียนนะครับใน ที่ปล้ำที่นวมนะครับเราก็ดูแป๊บเดียวก็ดูออกแหมคนเล่นไก่อะเนาะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับแขนขา หน้าตามก็ไม่ใช่นะครับให้ถ่ายขาถ่ายอะไรมาดูมันก็คนละเรื่องเลยนะครับมันไม่ใช่ฮะปีกหางไม่ใช่สีไม่ใช่ นะครับผมก็เคยโดนมานะครับ นะบางตัวเนี่ยโอนตังไปแล้วนะฮะ ไปขายให้คนอื่นได้แพงกว่าเราก็โทรมาบอกเราว่า ไก่ป่วยมั่งอะไรมั่งไม่สามารถส่งมาได้ ขอคืนเงินอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ไอ้ที่มัน โอนเงินไปแล้วไม่ได้ตังค์โอนเงินไปแล้วไม่ได้ไก่ หรือซื้ออีกตัวได้อีกตัว <laughs> ความรู้สึกเนี่ย ผมรู้เลยนะน้องๆก็โทรมาเมื่อวานนี้นะครับ น่าสงสารมาก คิดเห็นหัวอกเรานะตอนนั้นเลยนะครับ พอรับโทรศัพท์น้องเนี่ยโอ้โหผมสลดเลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เราเคยเจอ ถ้าเราถึง ถือคำมั่นถือคำซื่อว่าเราเคยโดนมาแล้วเราเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้วเราจะไม่ให้เกิดกับ FC เราจะไม่ให้เกิดจากพี่น้องที่ชื่นชอบไก่ ที่มีความไม่เนื้อเชื่อใจเรานะครับ เก่งไม่เก่งเนี่ย เราไม่อาจรู้ได้นะครับยิ่งไก่วัดดวงนะครับยิ่งไก่หนุ่มวัดดวงยังไม่เคยเตะยิ่งลูกไก่นะครับที่เราบอกว่าเราทำดีแล้วพ่อแม่เนี้ย ไม่มีการสวมไม่มีลูกข้างบ้าน นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในโลกนี้นะฮะไม่มีใครนะครับที่สามารถ เพาะไก่ออกมาแล้วได้เก่ง 100% นะเก่งทุกตัวนะมี100ตัวเก่ง100ตัวอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกนะครับมันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์หลุดไปบ้างนะ 10-20% นะ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นการวัดดวงนะครับโดยเฉพาะการซื้อไก่หนุ่มไก่รุ่นหรือว่าลูกไก่ นะฮะแต่ขอให้มันได้ไก่เหอะนะฮะ เขาทำใจยอมรับได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไก่เลยเนี่ยความรู้สึกโอ้โห แม่ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ น้องที่อยู่ทางปากใต้นะครับอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวัดพังงาหรือเปล่าที่ พาครอบครัวไปกรีดยางทำงานอยู่ที่พะเยานะครับ อยากจะได้ไก่ โอนตังไปแล้วก็ ไม่ได้ไก่นะฮะ ด้วยความเข้าใจที่ นึกว่าเป็นเรา แต่ไม่ใช่เรานะครับ ดังนั้นพี่น้องนะฮะเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านนะครับ ก่อนจะซื้อหานะฮะจากซุ้มฟาร์มไหนก็แล้วแต่นะครับจากซุ้มฟาร์มไหนก็แล้วแต่ผมไม่ว่านะครับพี่น้องชอบตรงไหนซื้อตรงนั้น ชอบสายไหนก็ซื้อสายนั้นชอบเล่นพม่าก็ซื้อพม่าไปชอบเล่นเชิงก็ซื้อเชิงไป นะครับ ชอบจากซุ้มไหนเชื่อมั่นจากซุ้มไหนแต่ก็ทำนะก็พี่น้องซื้อไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อที่ผมก็ได้นะฮะ แต่ไอ้สำคัญที่น้อง เขาโทรมาเนี่ย นะครับโทรมาหาเนี่ยก็คือเข้าใจว่าเป็นเรานะครับ เข้าใจว่าเป็นซุ้มเราแต่ไม่ใช่ซุ้มเรา เป็นซุ้มอื่น นะฮะซึ่งโอ้โห น่าสงสารมากนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองท่านกันแล้วกันเนาะ มีโอกาสนะครับก็ ค่อย แบ่งปัน สายพันธุ์กันไปพัฒนานะครับ ก้องเจริญฟาร์มผู้ใหญ่ Kaichon นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่าน บอกว่าติดตามทาง YouTube มา2 ปีกว่าเกือบเข้า3 ปีแล้วนะฮะ ก็ขอให้เป็น กำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับติดตามกันยาวๆนะฮะ นะครับ ทาง Facebook ก็ตอนนี้ก็ชื่อก้องเจริญฟาร์มบุรีรัมย์นะครับ นะฮะ ก้องเจริญฟาร์มยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ท้ายเนี่ย จะใส่บอกเป็น บุรีรัมย์นะครับก้องเจริญฟาร์มบุรีรัมย์ แล้วก็อีกเฟซหนึ่งนี่ก็เจ้าสาคลังแสง ก้องเจริญฟาร์มนะครับมี2เฟซนะครับ นะฮะ ส่วน YouTube ก็ มี ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon ซึ่งตัวคำว่า Kaichon เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็มีทาง TikTok ก็ก้องเจริญฟาร์มนะครับก็ลงมั่งไม่ลงมั่ง TikTok เพราะผมเองก็ไม่ค่อยถนัดนะฮะ เพิ่งจะลองหัดเล่นๆดูฮะลงไปภาพไปเพียงไม่กี่ภาพนะครับมีคนติดตามก็ประมาณ100 กว่านะครับ ไม่ค่อยถนัดด้านโน้นนะฮะ ก็พยายามที่จะลงทาง Facebook ก็ลงรูปก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรก็ไม่ได้นะโดนแบนตลอดนะครับก็อาศัย YouTube เป็นที่สื่อสารบอกกล่าวเราแจ้งเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะนะฮะ มีอะไรเล่าสู่กันฟังก็กริ้งกลางกันมานะครับ 0934523359 นะครับ ตามที่ ได้แจ้งไปแล้วนะฮะผมผู้ใหญ่ Kaichon นะครับยินดีรับใช้ ยินดีให้คำปรึกษา ทุกเรื่องนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ